สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งปลาคอใหญ่ สะขึ้นมาใหม่ๆปลาปลาขาวปลานิ้นกิโลเท่าไหร่น่ะปลานิ้นน่ะ อืมอันนี้ปลาอย่างตาทุย
ปลาขาว
อืมปลาขาวน้อย
ปลาขาวนอก
ตลาดเขาก็ขายเจ็ดสิบเพราะว่ามาได้เขาขายเจ็ด
ปลา เบ็ดให้ลูกจิบ ปลาเค็ง
อืม
ไว้ให้ลูกจิบ
ปลาขาวเท่าไหร่ที่น่ะ
เอาขาวกะทิตัวใหญ่มันกะทิบ่เท่าๆกันละมึง
โอ้อยากได้ปลานิ้นตัวนี้แท้ปลาข้อได้เท่าไหร่ปลาข้อ
พ่อก็ร้อยแล้วตัวใหญ่แม่
ปลาข้อร้อย เอาปลานิ้นเถอะเอาปลานิ้นตัวนี้เถอะนี่ ตาหนึ่งแซ่บให้อีพ่อหนึ่งให้กิน
อันนี้เราก็บ่มีค่า
เออเอาปลานิ้นน่ะ
อันนี้ก็จับใส่ถุงแม่น้องจับใส่ถุงมาตั้งแล้ว
แม่พันนี้ค่ะปลาพอดี พักฟื้นสายตาค่ะ อยากอยากกิน พี่น้องสะปลาก็เลยมาเบิ่งค่ะ พี่น้องค่ะ
มันคือโทรศัพท์
นี่เอาปลานิ้นเด้อ ปลานิล ต้มกะจิแซ่บอยู่เด้เนาะปลานิลเนาะ ปลาข้อทะรุ่นร้องกันมาอีกเด้
เจ็ดสิบแปดสิบหกสิบห้าสิบกันละคุณเอ้ยแปดสิบทั้งตัวท้อแขนท้ออย่างนี้
คิดตรงเออคิดตรง
มึงกินตัวใหญ่รถยางตัวละสองร้อยน่ะ
นี่ปลาดุก
เนี่ยมึงกินได้ดุนแต่เด้อ
ปลาเขียงไง
สองโลก็สองร้อยน่ะ มึงกินก็สนแล้วปลาเขาน้อย
เอาปลานิ้นตัวนั้นน้ำน่ะนะ จากปลานิ้นนะพี่น้อง
ปลานี้มาเอาใส่ถุงดูทุย
เอาไปใส่ถุงสั่งดูน่ะเท่าไหร่
ส่งมาเลยน้อง
มันบ่ไปเพียเพียเพีย เนี่ยมาเอาถุงเนี่ย
พี่น้อง สวรรค์หมดเท่านี้ติหือบ่ทันเอามาหมด
มันเหมือนดอก
โอ้บ่ทันหมดแสดงว่าปลาลายเติบอยู่เด้เนี่ยเนาะ
ตัวเดียวสิ
ปลานิ้นน่ะเอาตัวนั้นเอาปลานิ้นไปสร้างก้อนเท่าใดบุนั่นน่ะ
โทรศัพท์นะ นะคะ
โอ้ยเบิ่งจังไดเนาะ
ตามเนี่ย
เอาไปจ้างลูกตุ้ม
ไปส่องโลด ป้าดป่า
แต่หลายๆบุ้งมึงขจัดหนาดจับบ่ทันหมดเด้เนี่ย
เอาอีน้องอยู่ใส่ละ โลหนึ่งขีด พามันมาเบิ่งป่า
เจ็ดสิบบาท
แล้วก็มาเอาซุ้มมันนี่
โลละขีดหนึ่งน่ะ
รถ
อีก
สิบเจ็ดบาทเอาน้ำเจ็ดสิบบาท
เท่าไหร่
เอาอีเอาไว้อีน้องงูกินละติ
ลุงให้ออกไปกดเงินเด้อเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อน
ปลานี้มันมีกระตู
ป้าสะอ่อนเนาะ
เอาแม่เอาไปกินแม่
เอาหยัง
เอาพี่อย่ามามึงก็เอามามัน
เมื่อตัวเดียวสิ
เอาเดี๋ยวเอาปลาข้ออีกอยู่
ก็เอามามันเบิด
วันนี้
ปลานี้มีกระตู
นั่นล่ะ นั่นเราออกไว้ให้มัน มันมีจักตัว
สอง
ตัวนี้
เอาไว้ให้ผู้ใด
เออเอาตัวใหญ่นั่นหน่อยมัน
ไว้ผู้ใดบุ้ง <laughs> จักว่าอันใดเนาะตาทุยก็ได้โอ้ย
ไม่อีกบ่ไว้น้องมุกกันด้วยเอาซามีปากกาเถี่ยลุง
ปากกาตัวใกล้ๆหนาไว้เนาะล้าง
ปลา มันมันเป็นขาว
อืม
มันจะปลา
นี่ค่ะพี่น้องสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนปลา
นี่เอากระเทียมแบบร้อนบ่
ปลาขาวตัวเดียว
โอ้ปลาขาว
เทียมยังบ่
ปลาเข็งกับบ่มีเอาคือบ่มีปลาเข็งลุง
อืมปาด
ปลาเค็งบ่มีไปแม่ปลาเค็งแค่โตน่ะ
ตัวเดียว ทีนี้มันเค็มตัวเดียว
โอ้ย
นะ
ปลาเชียงใหญ่บุ้ง
เข็งได้บ่มี
เดี๋ยวปากกามาใส่ปลาดุกไว้ทุย
นะ
ปากกา
ปลาปลา
มาเอาปลานี่อีกจากกิโลเนี่ยเนี่ยปลาคอเนี่ย
เอาปลาปองไปใส่
จ้ะ เอาตุ้ยมาเอา ถุงไปได้ปลาก้อยปื้อ
ปองไปใส่กันนะ
แม่บ้านอาบน้ำ
สะอ่อนปลาพี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อน
แม่อาบน้ำ ยังทางเสียบอ่ะ
นะงามงามมึงดู ปลาขาวก็ได้งามหลาย
อีแม็กมันต้องการแต่ปลานั่น
โอ้ย
ต้องการแต่ปลาเค็ง
ปื๊ดปลาขาวเนาะงามหลายแต่ว่า พ่อใหญ่เราบ่มักเราว่าก้างหลายปลาขาวนะ
โอ้ยมันมีแต่ก้าง มันไข่เต็มท้องด้วย
ไข่มันก็บ่แซ่บกระดอดอกไข่ปลาขาวก็ได้อืม
ไข่มันก็กินแตะไคร่แหละย่า
ก้างมันบ่เป็นนั่น
ปลาเข็งได้บ่มีเนาะ
ว้า
กลางบ่มีปลาเข็ง
อืม
ปลาคอกินมันเหมือนติปลาปลาคอมันตัวใหญ่หลายเนาะ
แม่พันนี้ก็เอาสองตัว
ไข่กินแต่มันน้อยเหมือนที่เนาะ
ตายยัง
คุยไปเอาเนี้ยมาแบ่งเอาปลานี่เขาไปเฮ็ด
ปลานิ้นใหญ่ ปลาคอ
ตายยัง
บรรลุเขาอยู่ใส่ทุก
ร้อยเจ็ดสิบบาท
เออเอามาปลาน้อยๆเอาไปแบะ
เนี่ยเอาเนี่ยตัวนึงนะไปนึง
โอ้ย
อันนี้ อันนี้บ่ต้องเอา
เอาไว้เขาขายตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยพ่อถึงได้หาคาบตัวเดียวนะ ใส่ปลาแยงเอามา
บ่ต้องเอา
กูเลยเรียกเอาปลาแยงอยู่มึงกระได
แต่
มึงเปียงเอาปลาเดือดปลาหยังเนี่ยปึงเอามาเอาตีถุงดู
อืม
ปลาแยงแม่นกู อ้าว ไปแบะทอด อ้าว
ไปเลย
อ้าว ไปอันนี้ไปเขาตากแดด
ไปปลายิง เงียงปลายิง
เพราะละตัวอย่าลุยหลายเอาไว้ตะขายมั้งนั่นน่ะ
อืม
เออ ปลาเข็งไงนี่ก็นุ่นน้ำกูที่ตัวเดียว แล้วก็ลุกเอาไว้เขา ทุกคน
สะอ่อนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนปลาคอใหญ่
โอ้ ท่านก็อยากปลาข้อใหญ่นะท่านมันปูปลาข้อใหญ่แล้ว
เนาะ เอาก็เอาเราได้ล่ะปลาเน้นใหญ่ก็อยากปลาคอใหญ่ก็อยากเนาะ
ไปทุยไปเฮ็ดทั้งหมดที่นี่
ก็อยากสุอย่างเนาะโอ้ก็ยังว่าอยาก อืม
เอาปืนตักน้ำไม่กูแน่นะ เดี๋ยวกูจะเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวทุยไปเฮ็ดไปคว้าเจ็ดรถเด้อทุยปลาดุกขังขังแต่ปลาดุกอย่างเดียวนอกนั้นไปคว้าเจ็ดหมด
สะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อน
เอาเขาก็ท่านเอาปลาคอใหญ่ยับตูทุย
อ่อนคักสะอ่อนคัก
มาเอาปลาคอใหญ่ยับตูก่อนอะไรอ่ะ ตักไม่กูยับตัวนี่เพียงปื้ม ตักบ่ได้หรือ เนี่ย
จ้าพี่น้อง กินเทิงปลากินเทิงหมักแตงไทยหมักม่วงสุกมื้อเนี่ย อากาศก็แห้งร้อน พุ่นน่ะแดดอะจนว่าเหลี่ยมตา แดดคักแดดแน่ แต่อาหาร ทั้งข้าวทั้งหวาน แซ่บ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 บ่แซ่บก็แซ่บเอา ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แม่พรรณีเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องก็ได้ เฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ